นี้ปวดหัวกันทุกหย่อมย่านะฮะแต่ว่าล่าสุดนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็เตรียมพูดคุยกับสามฝ่ายด้วยกันว่าจะคุมราคาให้ได้ครับ นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับก็พูดคุยแล้วก็ยอมรับความจริงว่าราคาสินค้าที่มันถีบตัวสูงขึ้นนี่นะครับบางรายการเป็นผลมาจากน้ำมันมันสูงขึ้นมากและไปบวกกับต้นทุนการผลิตต้นทุนการขนส่งแต่กระทรวงพาณิชย์ก็พยายามจะดูแลนะครับให้เป็นภาระกับผู้บริโภคน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับและก็ต้องไม่ไปกระทบกับเกษตรกรทางต้นน้ำด้วยที่ได้ราคาพืชผลเกษตรดีในช่วงนี้สำหรับประชาชนที่เดือดร้อนตอนนี้ที่เห็นได้ชัดราคาน้ำมันปาล์มเป็นเพราะราคาผลปาล์มดิบเนี่ยตอนนี้มันพุ่งไปเลยถึงกิโลกรัมละ สิบเอ็ดถึงสิบสอง บาทละก็เลยทำให้น้ำมันปาล์มดิบขึ้นไปถึงหกสิบบาทกว่าต่อกิโลเพราะฉะนั้นในความเป็นจริงราคาปาล์มขวดจะต้องขายในราคาขวดละเจ็ดสิบหกบาทห้าสิบสตางค์แต่ว่ากระทรวงพาณิชย์ก็จับมือกับผู้ผลิตน้ำมันปาล์มขวดนะครับโดยการกดราคาลงมาประมาณสิบบาทต่อขวดให้ขายแค่หกสิบหกบาทห้าสิบตังค์โดยจะตรึงราคาให้นานที่สุดและจะมีการพูดคุยกับสามฝ่ายโดยจะดูในสองส่วนนะครับคือหนึ่งผู้บริโภคเดือดร้อนน้อยที่สุดชาวสวนปาล์มก็ได้ราคาดีที่สุดเรียกกันว่า วินวิน โมเดล และเรื่องปริมาณต้องไม่ให้ขาดแคลนและจะมีการหารือว่าปริมาณสต็อกของน้ำมันปาล์มควรจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับไม่เช่นนั้นนอกจากจะเจอเรื่องราคาแล้วที่สุดก็อาจจะเจอเรื่องของปริมาณนั้นเป็นปัญหาดาบสองตามเข้ามาด้วยครับ